เมื่อวานนี้มีภาพการซ้อมของติโมแวร์เนอร์เนี่ยหลุดมา ก็เป็นการซ้อมแบบ full option เต็มรูปแบบเลยนะครับเชลซีต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกาบี้นะครับกองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาวัย 17 ปี ส่วนปีเตอร์เช็คครับออกมาพูดถึงคอนอร์ กัลลาเกอร์แล้วก็บิลลี่กิลมอร์ครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองผู้เล่นเนี่ยใกล้ที่จะขึ้นไปอยู่ในแผนการทำงานของโทมัสทูเคิล
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผมก็จะมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะฮะในช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของติโมแวร์เนอร์นะครับ รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของ ทางเอเย่นของหลุยส์ ดิอาสนักเตะที่กำลังฟอร์มฮอตที่สุดคนหนึ่งในยุโรปตอนนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ โปรโมชั่น Suzuki D-Day จะหมดลงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ใครกำลังมองหารถยนต์เป็นของขวัญปีใหม่ก็แนะนำครับให้เข้าไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ suzuki.co.th แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับที่จะทำให้เราดูฟุตบอลสดชื่นตลอด 90 นาที แล้วก็ฝากรายการนะครับสิงห์ World of Football Guru Live จะมีเดือนละ 2 ครั้ง ซึ่งในสัปดาห์นี้วันจันทร์ก็จะกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนเลสเตอร์ในวันเสาร์นะครับเวลาทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาวิเคราะห์หลังเกมแน่นอน อย่าลืมไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football แล้วก็ที่แน่ ๆ เลยครับ ฝาก Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยใครกด Subscribe แล้วฝากเรียกว่าให้เพื่อนๆ ช่วยกันกด sub ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปดูข่าวของเชลซีวันนี้มีมาฝากกันประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ล่าสุดนี่ก็น่าจะเป็นข่าวดี เมื่อวานนี้มีภาพการซ้อมของติโมแวร์เนอร์เนี่ยหลุดมา ก็เป็นการซ้อมแบบ full option เต็มรูปแบบเลยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยติโมแวร์เนอร์มีอาการบาดเจ็บที่ hamstring แล้วถือว่าภาพซ้อมล่าสุดเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงสนามมานานให้กับเชลซีถึง 5 นัดแล้วนะครับ ส่วนนิซ่าคินเซล่าเขาก็เพิ่มเติมให้นะครับว่าติโมแวร์เนอร์กลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบแล้วแต่อาการของมาเตโอโควาซิชเนี่ยยังไม่ได้มีใครพูดถึงนะครับ ก็ดูแล้วยังกลับมาไม่ได้สำหรับทางด้านของมาเตโอโควาซิชเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยพูลิซิช ลูคาคู เมาส์ ติโมแวร์เนอร์น่าจะมีชื่อในเกมที่เจอกับเลสเตอร์แน่ ๆ อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นตัวจริงนะครับขณะข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มีรายงานว่าเชลซีต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกาบี้นะครับกองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาวัย 17 ปี ซึ่งเขาบอกเชลซียินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ ราวๆ50 ล้านยูโรนี่เป็นข่าวจากสปอร์ตรายงานเข้ามานะครับแต่ว่าข่าวนี้ในมุมมองส่วนตัวผมว่าอาจจะเป็นลือนะครับเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่าเนี่ยก็แต่งตั้งชาบี้เอร์นันเดสเข้ามาแล้วนะครับโอ้โค้ชชาบี้นักเตะกาบี้นะงงกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ากาบี้ก็คงมีอนาคตกับบาร์เซโลนาแน่นอนนะครับเพราะว่าชาบี้เอร์นันเดสก็เป็นอดีตนักเตะที่เคยอยู่ในลามาเซียแล้วก็ปั้นดาวรุ่งด้วยผมเชื่อว่านักเตะดาวรุ่งของบาร์เซโลนานะออสการ์มิงกูเอซ่าอันซูฟาติพวกนี้จะกลับมามีอนาคตอีกครั้งกับบาร์เซโลนาด้วยทุกอย่างมันดูสอดคล้องครับบาร์ซ่าก็ไม่มีสตุ้งสตังในการเสริมทัพเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ชาบี้เอร์นันเดสจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งบาร์ซ่ามองข่าวนี้เรื่องของกาบี้กับเชลซีผมว่าลือนะครับส่วนเรื่องของหลุยส์ดิอาสปีกของทีมปอร์โต้ที่ฟอร์มเรียกว่าร้อนแรงสุดๆในฟุตบอลยุโรปตอนนี้เนี่ยเอเย่นออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกข่าวลือเรื่องของเชลซีหรือลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับเขาบอกเป็นเรื่องปกติครับหากมีผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็เริ่มโดดเด่นแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าหลุยส์ดิอาสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในลีกโปรตุเกสมันเป็นเรื่องปกติครับที่เชลซีกับลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเอเย่นนะครับส่วนปีเตอร์เช็คครับออกมาพูดถึงคอนอร์ กาลาเกอร์แล้วก็บิลลี่กิลมอร์ครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองผู้เล่นเนี่ยใกล้ที่จะขึ้นไปอยู่ในแผนการทำงานของโทมัสทูเคิลในฤดูกาลนี้ครับแต่เขาบอกว่าการส่งทั้งกาลาเกอร์กับกิลมอร์ออกไปด้วยสัญญายืมตัวเนี่ยนั่นหมายความว่าทั้งสองคนเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากบทสัมภาษณ์ของปีเตอร์เช็คบอกว่าคอนอร์ กาลาเกอร์ใกล้ที่จะอยู่กับทีมในช่วงซัมเมอร์เหมือนกันครับรวมไปถึงบิลลี่กิลมอร์แต่เขารู้สึกว่านักเตะทั้งสองคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะทั้งคอนอร์ กาลาเกอร์และก็บิลลี่กิลมอร์เนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่จะเข้าไปอยู่ในทีมแล้วก็จะเป็นผู้เล่นตัวหลักของเชลซีนะฮะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าทั้งสองคนยังมีอนาคตอยู่กับทีมเชลซีแน่นอนนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของปีเตอร์เช็คนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสื่อในบราซิลครับรายงานว่ายังมีความเป็นไปได้ครับที่เตียโกซิลวาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีออกไปอีก1ปีนะครับข่าวนี้ก็ต้องรอการตัดสินใจของเตียโกซิลวาแล้วก็ครอบครัวนะครับผมเชื่อว่าครอบครัวเนี่ยอยากให้อยู่ต่อแน่นอนนะครับดูแล้วว่ามีโอกาสเหมือนกันครับผมว่าอนาคตรูดิเกอร์ก็มีส่วนนะครับถ้ารูดิเกอร์โอเคย้ายไปบาเยิร์นหรือว่าต่อสัญญาไม่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีต้องทำการต่อสัญญากับเตียโกซิลวาไว้ก่อนแน่นอนนะครับขณะที่เรื่องราวของฮาคิมซีเยกน่าจะเป็นข่าวแต่ช่วงเช้าช่วงสัก หัวค่ำของเมื่อวานนี้แล้วนะครับหลายคนอาจจะทราบแล้วหรืออาจจะไม่ทราบเพราะฉะนั้นผมขอรายงานเพิ่มเติมแล้วกัน เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับเป็นสื่อระดับท็อปของ แฟนเชลซีเลยก็เขาบอกว่าเชลซีจะยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของฮาคิมซีเยกแต่มีแนวโน้มว่าฮาคิมซีเยกเนี่ยนะเชลซีไม่ยินดีหรือว่าไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจมันต้องเป็นแนวโน้มอย่างนั้นอยู่แล้วครับเชลซีผู้เล่นนะครับถ้าปล่อยซีเยกออกไปสมมติปล่อยพูลิซิชออกไปแล้วหาตัวแทนไม่ได้ลองคิดภาพครับว่าเชลซีกำลังลุ้นแชมป์แล้วตัวเจ็บเยอะเนี่ย สุดท้ายเชลซีจะมานั่งคิดถึงผู้เล่นคนนี้ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงลิเวอร์พูลครับปีที่พวกเขาปล่อยเดยันรอฟเฟรนออกไปพอปล่อยรอฟเฟรนออกไปคนคิดว่าไม่มีอะไรมาติปก็อยู่ปรากฏว่าพอปล่อยปั๊บฟันไดเจ็บยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการมีผู้เล่น squad ในทีมให้เยอะไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่าลืมครับโปรแกรมช่วง Boxing Day เนี่ย คุณลองคิดภาพว่าพูลิซิชจะเจ็บไหมนะครับหรือนักเตะที่กรำศึกหนักอย่างอาลูวาคูเนี่ยกลับมา 100% หรือเปล่านะครับขณะที่คายฮาวเวิร์สนะครับซีซั่นนี้ยังไม่เจ็บอาจจะเจ็บช่วงนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการเก็บฮาคิมซีเอ็กไว้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมีรายงานก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับเลสเตอร์ว่าเชลซีจะสวมชุดเยือนสีเหลืองเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ในการเจอกับเลสเตอร์นะฮะที่ผ่านมาเรายังไม่เคยใส่ชุดเยือนนะครับส่วนความพร้อมของเลสเตอร์บ้างนะครับผมไปหาข่าวเพิ่มเติมให้ทางแบรนแดน โรเจอร์ออกมายืนยันแล้วว่าเลสเตอร์จะไม่มียูริเทเลมันส์นะครับแน่นอนในเกมกับเชลซีเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ทำให้นักเตะทีมชาติเบลเยียมจะไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีของเชลซีเพราะว่าโอ้ที่ผ่านมาเทเลมันส์ฟอร์มโคตรดีนะครับส่วนแบรนแดน โรเจอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเชลซีนะครับจริงบีรอตเนี่ยก็เคยทำงานกับเชลซีนะฮะเคยทำทีมสำรองมาก่อนบีรอตบอกว่ามันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะโทมัสทูเคิลทำให้ทีมเนี่ยมีระเบียบแล้วก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ค่อนข้างจะโดดเด่นและเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่น่าทึ่งเลย เป็นผู้เล่นที่มีความ ตั้งใจและก็มั่นใจในการคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปด้วยบีรอตยังพูดถึงเชลซีเพิ่มเติมครับเขาบอกว่าเมื่อคุณเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยคุณต้องอยู่ในจุด top ให้ได้ของเกมนะครับคุณต้องไม่ย่อท้อในการทำงานของคุณและคุณ ต้องการโชคเล็กน้อยเช่นกัน ในการเล่นกับทีมอย่างเชลซีเราพร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของแบรนแดน โรเจอร์ย้ำอีกทีเชลซีเตะวันเสาร์ทุ่มครึ่งนะครับ ขณะที่นักเตะอย่างดีแคนไรซ์ที่มีข่าวกับทั้งเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็หลายๆทีมเนี่ยล่าสุดก็มีเกลนฮอดเดิลครับอดีตกุนซือของเชลซีหลายคนก็คงไม่ทันนะฮะยุคผมนี่ทันรู้เลยว่าแก่นะครับออกมาชื่นชมดีแคนไรซ์ครับเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยดีแคนไรซ์เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดใน Premier League แล้วก็ เดแคลนไรซ์จะดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเกล็นฮอดเดิลนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวของเชลซีส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับจากเดลิเมลรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้ ต้องการนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับประตูของเอเวอร์ตันมาเฝ้าเสาแทนที่ของฮูโกโยริส ในระยะยาวนะครับอันนี้ขออภัยไม่ใช่ Daily Mail เป็น Daily Telegraph ซึ่งน่าเชื่อถือได้นะครับก็เล็งไปที่ผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับขณะที่บาร์เซโลนาเอซิมิลานแอตเลติโกมาดริดให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดครับพร้อมเยื่อเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวหลังจากนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้อันนี้เป็นข่าวจาก Daily Telegraph เช่นกันแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเนื่องจากเป็นสื่อระดับ tier หนึ่งดูแล้วไปแน่ครับสำหรับลินการ์ดถ้าลินการ์ดอยากจะเล่นฟุตบอลโลกกับอังกฤษ ต้องย้ายในเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันย้ายแน่ๆแต่ผมว่าตัวเต็งอาจจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับขณะที่ สื่อ อย่างทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนรายงานเรื่องของเปเชเนี่ยเป็นทีมที่มีโอกาสจะเซ็นสัญญากับฟรองค์เคซีเอกองกลางของเอซีมิลานมาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับโดยนักเตะเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยที่9ล้านยูโรต่อปีแต่มิลานเนี่ยให้เพียงแค่6ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่ฟรองค์เคซีเอจะย้ายไปอยู่กับเปเชของฟรีอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ก็ได้เซร์คิโอรามอสนะครับได้ ทางด้านของเจลจิดอนนารุม่าไปฟรีเพราะฉะนั้นเปเชนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันกับเรื่องของฟรีนะครับขณะที่ข่าวอย่างเป็นทางการก็คือเรื่องของโจนี่ฟานบรองฮอสได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคุมทีมกลาสโกเรนเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีการเจรจาอยู่ 5 วันสุดท้ายดีลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ฟานบรองฮอสจะได้แทนที่ของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับก็เลยทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังแป๊กต่อไปแต่ข่าวของแลมพาร์ดมีรายงานเหมือนกันว่าแลมพาร์ดกำลังรอดูสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้อยู่นะเขาบอกว่าถ้าบีรอตไปคุมแมนยูเขาอาจจะ ทำงาน คุมทีมเลสเตอร์ซิตี้แต่ว่าบีรอตก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่าเขาไม่อยากจะไปพูดถึงการคุมแมนเชสเตอร์แต่เขาให้เกียรติโซชาแล้วก็เขาตีไปเป็นข่าวลือซึ่งผมก็มองว่าเป็นไปได้นะครับใครจะมาเรียกว่าทิ้งทีมกลางคันขนาดนั้นผมเชื่อบีรอตถ้าจะคุมแมนยูต้องหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าเวสต์แฮมทุ่มทุนเลยครับเขาบอกว่ามิเคล อันโตนิโอที่ไปเล่นให้กับทีมชาติจาเมกาในเกมเสมอสหรัฐ 1-1 เนี่ย เดวิดเซลเวนครับประธานร่วมนะครับของเวสต์แฮมเนี่ยใช้เงินประมาณ 100,000 ปอนด์เพื่อเช่าเครื่องบินส่วนตัวให้มิเคล อันโตนิโอเนี่ยบินกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับแหมก็เป็นดาวยิงของทีมก็เลยต้องทุ่มทุนหน่อยครับเช่าเรียกว่าเจ็ตเหมาลำนะครับแต่ไม่รู้เจ็ต เป็นลายจระเข้หรือเปล่านะคงไม่ใช่เจ็ตเคแน่นอนนะครับขณะที่ มีรายงานจาก Daily Mail นี่ฟังหูไว้หูครับว่าบาร์ซ่าพร้อมปล่อยแฟรงกี้เดยองออกจากทีมด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมนี้โดยมีแมนซิตี้ที่ให้ความสนใจนะครับขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าเอซีมิลานพร้อมที่จะต่อสัญญากับซลาตันอิบราฮิโมวิชออกไปอีกปีโดยจะเซ็นสัญญาใหม่ในเดือนมกราคมนี้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยไหนๆเห็นติโมแวร์เนอร์กลับมาซ้อมกับทีมแล้วไปดูภาพติโมแวร์เนอร์ตอนยังเป็นหนุ่มๆดาวรุ่งตอนอยู่กับ VfB สตุตการ์ดครับแหมหัวฟูเลยหล่อเหลาเอาการสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับก็เดี๋ยวต้องลุ้นว่าสัปดาห์นี้ในการเจอกับเลสเตอร์จะได้ลงสนามหรือเปล่าก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับ Blue Today นะครับเดี๋ยว เย็นนี้เราเจอกันในเชลซีดีเดย์นะครับ Premier League กลับมาเตะกันแล้วสนุกสนานแน่นอนนะครับส่วนการวิเคราะห์วิจารณ์คลิปเนี่ยอาจจะลงในวันเสาร์ช่วงเช้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆฝากช่วยกันแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเตือนในการเผื่อมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก